แล้วพี่แล้วจากหลังจากแบบปีสองพันสิบสองแล้ว จี ที เอ มันน่าจะมาไอ้ FiveM น่าจะมาปีสองพันสิบเจ็ดป่ะเฮ้ยหรือต่ำกว่านั้นวะ FiveM อ่ะ
ผมผม ผมไม่รู้เหมือนกันเลยเพราะตอนนั้นผมน่าจะเล่นออนไลน์อยู่ผมเล่นออนไลน์เสร็จแล้วอันนี้ผมเพิ่งจะตอนนั้นผมเล่นเสร็จผมก็เปลี่ยนจากที่เปลี่ยนจาก จี เอ ไปเล่นไอ้นี่ปะ ไอ้ Division อะพี่ที่มันคล้ายๆกันอะที่มันเป็นแบบเกมแบบยิงแบบเอาตัวรอดเข้า dead zone ยิงอะไรอะช่วงนั้นอะก็ติดไปพักหนึ่ง
ไอ้ Ghost Recon น่ะเหรอ
ไอ้มันเป็น Division นะครับ
Division เหรอผมไม่เคยได้ยินว่ะ
ใช่มันเป็นเกมแบบ Division อะไรเงี้ยแบบฟาร์มหาของเหมือนกันอะแล้วก็เพิ่งมากลับมาเล่นอะ FiveM ได้ไม่นานนี่เองแต่มันน่าจะมีนานแล้วปะตอนเล่นแต่แต่ปีไหนนะตอน
โอ้ผมเล่นตั้งแต่มันมันยังไม่เป็นคำว่า FiveM อ่ะ
เอออ๋อ
ผมเคยเล่นตั้งแต่แบบ
สมัยไหนวะ
มันเถื่อนๆโอ้ยตั้งแต่หกสิบสี่บิตอ่ะ
<laughs> สมัย
ใช่ป่ะหกสิบสี่บิตมันมีก่อน Kingdom อีกป่ะหรือว่าพอๆกันไม่รู้อ่ะ
จักวะ พี่ยังไม่ทันอะไรเลยพี่ทันตอนแฟมเปิดใหม่ๆกับตอนวัด ถ้าพี่ทันนะถ้าถามพี่ประมาณ
ตอนที่เป็นชื่อวอตไปแล้วใช่ไหมพี่
สามสี่ปีที่แล้วใช่ครับใช่ครับ
ชื่อแฟมอ๋อ
ผมจำได้เลยชื่อวัดไปแล้วแล้วแฟมเพิ่งเปิดจำได้ว่าแฟมเพิ่งเปิด
อ๋อคนดูบอกพอๆกันพอๆกัน
พอๆกับที่เขาเปิดไอ้นี่เลยเหรอไอ้ไฟ
อืมตั้งแต่ปืนอ่ะ
จี อืม
พอๆกันเหรอตอน
ใช่ตอนนั้นผมเข้ามาลองเล่นดูครับแต่ว่ามันมันไม่ใช่แนวอ่ะมันไม่รู้อ่ะมัน
แล้วมันก็มาบูม บูมแบบตาลีตาเหลือกก็คือช่วงโควิด
เพราะคนอยู่บ้าน
ใช่เขาบอกว่า
เออ
เล่นกัน
ลุงแม็กเป็นคนแบบบุกเบิกนะ จี ที เอ อ่ะ
มันก็มีอะไรอ่ะพี่นูลี่ลุงแม็กอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็
อืม
จำไม่ค่อยได้อะแต่เมื่อก่อนภาพมันจะแบบมันจะไม่มีแบบหมดขนาดเนี้ยมันจะแบบภาพแบบมันจะแบบโบราณโบราณหน่อยนะ
คนมันไม่ได้เก่งอะไรอย่างนี้คนมันเก่งอ่ะเนาะมันทำนู่นทำนี่พัฒนาเพิ่มขึ้นอะ
อืม
สร้างรถโมไซค์เมื่อก่อนสร้างโมไซค์กันมาทำแล้วอะพวกเวฟร้อยยี่สิบห้านู่นนี่นั่นทำกันนะ
FiveM มีคนบอกว่าเปิดตัวครั้งแรกยี่สิบสาม เปิดเปิดปีห้าแปดพี่เก้าปีที่แล้ว FiveM อะ เริ่มจาก จี ที เอ ออนไลน์ก่อน แล้วก็เริ่มเริ่มลง mod ในออนไลน์แล้วก็มีมาทำเอง
ใช่ใช่ครับ
หกสิบสี่บิตมันคืออะไรอะตอน
ประเทศครับประเทศ
รอ แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าจะใส่คนได้ไม่แค่ไม่กี่คนปะกี่สล็อตสามสิบสล็อตสี่สิบสล็อตใช่ปะตอนนั้นสมัยนั้นอืม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่คนที่อยู่กับคิงไงชื่อเดทอะเป็นคนทำทุกอย่างเลยนะ ให้ให้แฟมอะพี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันมานั่งคุย พวกเกี่ยวกับพวกพวกรถพวกถุงห่อพวกอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ลุงแม็กหมดเลยนะ
ก็ ก็ก็ไอโต๊ะโต๊ะคาร์ปอะ
ที่ทำที่ทำแฮปปี้คนเลี้ยงหมูกับคิงอะ
อ่ะอ่ะเหรอคนนั้นเหรอ
คนชื่อเดทนะครับ
อ่ะฮะ
เป็นเด็กน้อยอยู่
โอเคคุย
สุดยอด
น้อยอยู่เลยครับแต่ว่าแบบ
รอ
ก็ตอนตอนทำก็สามสี่ปีน้องมันน่าจะอายุสิบหกสิบเจ็ดอะสิบหก
อืม
แต่เก่งอะ ทำหลังบ้านเป็นอะไรเป็นอะตอนทำพวกถุงห่อทำบ้านทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเลย
อ่าอ่าอ่าช่วงแรกมันน่าจะมีแค่คุยอย่างเดียวแค่ roleplay อย่างเดียว แค่คุย ช่วงหลัง มีแก๊ง มีเลเบลมีบ้านมีรถ
อืม
มีแบบงานดำงานขาวเงินเขียวเงินแดง
อยู่ที่หมองล้วนๆนะว่าใครจะเอาอะไรเข้ามาลูกเล่นน่ะ
อืมมันก็กลายเป็นแก๊งแบบแก๊ง น่าจะเมื่อก่อนน่าจะเป็นพวกพวกแก๊งเตอร์กันมากกว่าเนาะมันคล้ายๆแบบ จี ที เอแบบนั้นมากกว่ามันไม่มาแนวแนวแก๊งแบบนี้เลยอะ
ใช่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 ครับใช่ใช่
ใส่ ทำวงทำผมโมฮงโมฮอคนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแบบเดินกัน
ก็ผมไปเล่นแฟมอะ
อ่า
ผมยังแบบ ไม่มีอะไรทำตอนไม่มีอะไรทำผมไปนั่งดูย้อนหลังที่ลุงเล่นเป็นแม็กกินคนอะไรสักอย่างอะ
อ่า
แม่งผมมันดูเพลินอ่ะมันแบบมันสวม roleplay ก็คือเห็นลุงแกเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นอ่ะมันดีกว่านี้เยอะคือ
ใช่คอมมูล้วน
คือคือติดคุกมึงจะออกไม่ได้นะออกเกมไม่ได้เลย ก็ยังอันนั้นอยู่ก็ยังติดคุกเหมือนชีวิตจริงอ่ะ
ๆติดตามเวลาจริงวะได้ข่าวอืม
ใช่ครับเวลาจริง
อืม
นั่นแหละประมาณนั้นแหละมันไม่เหมือนอย่างเงี้ย
อ๋อเวลาแบบเวลาในจุดในนี่
อย่างนี้มัน ใช่ครับใช่ครับ
ในเกมใช่ใช่เหมือนจริงเลย
จริงอะนะโอ้โห
แต่ตอนนี้มันเหมือนแบบมันปรับให้มันแบบเข้ากันหมดไงพี่ปรับให้มันแบบ ตามคำเรียกร้องอะไรเงี้ย
เสนอครับข้อเสนอ
ตามยุคสมัยอ่ะอืม
อืม
ชอบลงมาตอนเล่นอาม่าสาม
แต่อันนี้มันสนุกนะแต่มันมันกินเวลาชีวิตจริงๆนะ
โอ้พี่ไม่ไหวหรอก
ดูผมเป็นตัวอย่างเลยเนาะพี่เปาเนาะ
โคตร
โอ้ย
<laughs> กินเวลาชีวิตไหมล่ะ
คุยอะไร รออะไรอ่ะ คุยอะไรก็คุยกันเรื่องในเกม
อ่ะพี่เปาเอาลูกพี่ไปอุ้มเลยพี่
ใครลูกกู
ลูกพี่มาหาไหนดีมไง
นี่ดีมเหรอเนี่ย
ว้า มึงเอง
โอ้
อาโต๊ด คืออะไร ตัวเองไม่เจอกันตั้งนาน
แต่ตอนแรกจำได้ปะน้องดีมอ่ะ
ใช่ตั้งแต่อยู่นู้นเลยอ่ะ
อืม
เอ้าดีมจำได้ดิเอ้าเสียงเอ้าตอนแรกตอนแรกตอนแรกโตกว่านี้ไม่ใช่หรอ
โตขึ้นเยอะเลยนะ เออ
ไม่
ตอนแรกตั้งตั้งแต่ตั้งแต่มีผัวก็โตขึ้นไปเยอะแล้วไม่ใช่หรอ
พี่เกตเอาดิพี่
เดี๋ยวได้ได้ข่าวได้ข่าวแรก
ไม่ใช่
ฮะ
เงียบหรือเปล่าครับตอนแรกอะ
เออ
แล้วแอปแอปมาเป็นแบบว่าแอปมาเป็นลูกป่ะครับ
เออ
ไม่ใช่หนูก็อย่างนี้อยู่แล้ว
อ่ะ ถ้าเสียงแบบนี้แสดงว่าน่าจะโสดอยู่โสดละ
ไม่โสดหนูมี
อ๋อ
ลุงแม็ก
แฟนแล้ว
อ่า
ทำให้ FiveM บูมและยิ่งที่เปากับตอเตสมัย
ป้าเป็นตัวเป็นตน
โอ้
แท็กซี่สามเรา
พ่อน่าจะดีใจอะเนาะ <laughs> ลูกมีผัว
เอ้าก็ป้าบอกว่าเออมึงมีไปเถอะมึงอ่ะแต่คนอื่นห้ามมีนะ
<laughs>
เมื่อก่อนยังแบบยังเด็กอยู่เลยไม่เจอแป๊บนึง
ป้า
นั่นแหละมีแฟนมาละ
อะไรพี่เกตหนูก็เด็ก
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไมค์มาดูก็รู้
ตอนนี้ก็เด็ก เธอ
ฮัลโหลคุณ
ไม่ไหน
เปลี่ยนไมค์มา
ฮัลโหลครับคุณ
ดูก็รู้
เอออะ
อยู่อยู่ไหนเนี่ย
อะ
เปลี่ยนไมค์มากูก็รู้
ป๊าป๊าเบอร์อะไรอ่ะ
หนึ่งสามแปดหนึ่งครับลูก
แล้วแล้วหนูทักไปหาเบอร์
แล้วลูกแล้วลูกได้ไงป้าอยู่เนี่ย
หนูอะทัก
แล้วลูกได้ลูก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 ได้ไงป้าอยู่เนี่ย
รู้ค่ะหนูเข้ามาใช่ไหม
อ่า
หนูเข้ามาฟาร์มสักพักแล้วแล้วหนูอะขายของหนูเห็นเบอร์อาสยา ก็เลยโทรหาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่า หนูไม่สไนปลามาล่ะ
ป้าก็เลยเมินพาหนู ป้าหนูหนูหนูทักหาไปหาป้าเบอร์แปดแปดแปด
ผมว่า FiveM ดังได้เพราะ
เบอร์พี่เปาไม่
ตั้งแต่
ตอติ
พี่
เดือนที่แล้วก่อนที่หนูจะหยุดไปพักนึงเลย
เบอร์ที่นี่ไม่มีแปดแปดแปดที่นี่ไม่มีเบอร์แปดแปดที่นี่เบอร์ปกติ
อ้าว
พี่เปาไม่ใช้เบอร์ประมูลเหรอพี่
เออ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ผมใช้เบอร์ปกติ
โอ้โหของของเห็นเห็นน้องบอกล่าสุดได้ประเบอร์ประมูลเหมือนกันสอง M เบอร์เก้าเก้าอ่ะ
อ๋อผมผมไม่ได้ใช้ครับพี่ผมใช้เบอร์ปกติผมเบื่อเบอร์ประมูลละผมใช้มาจนเบื่อละ
อืมเบอร์ห้าห้าผมจำได้ที่วัดอ่ะ
ห้าห้าตัวอืม
ฮ่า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 หืม
โอ้โห
เหอเลย
อัน
ป้าหนูทักหาป้าก่อนที่หนูจะหยุดพักไปประมาณนึงหนูไป
อัน
อ๋อเหรอโอเค
เรียน ใช่
แป๊บหนึ่งนะครับขอตัวแป๊บหนึ่งนะพี่เกตพี่เปา
โอเคครับครับครับ
ได้ครับ
เรียนหรือว่าหรือว่าติดติดเรียน
ว่าฮะ ไปเรียน
ติดเฮียดิ
ฮะ
พี่เกต
บอกว่าบอ
เอา
ไปเรียน
กว่าบอกว่า
อ๋อน่าจะติดป่ะพี่
พี่ว่าพี่ว่าพี่ว่ามันไปไหนไอ้ตอนอะ
ไอ้ตอนเหรอ
เมื่อกี้ไปโทรหาผู้หญิงอะ
ไม่รู้ดิ อ๋อโอ้ยรออะไรอ่ะพี่นะมันก็ไปหาอะไรจำจี้มะเขือเปอแปะละ
พี่เกตแต่พี่เกตคมขึ้นเยอะเลยนะผมจะบอกผมผมจะชมพี่อยู่ผมแบบผมจะผมชมพี่ว่าพี่คมขึ้นเยอะเลยนะ
อะไรนะครับ
แบบ
มา
แบบ
มาถึงอะไรพี่
เล่นเล่นเกมอะ เออ
อ๋อแบบยิงอย่างเงี้ยเหรอพี่
แบบพี่ ไม่ใช่แบบแบบเมื่อก่อนอะพี่พี่ก็เป็นสมาชิกในแก๊งใช่ไหมล่ะเสียไม่ได้ที่สูตรเทาใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับตั้งแต่สดเทา
แล้วแต่พี่ก็แยก พี่ก็แยกมาไง แต่ตอนหลังแบบพี่เล่นแบบพี่เล่นได้เล่นได้เล่นได้แบบเล่นได้ดีอะ
อ๋อครับขอบคุณครับพี่ก็นั่นแหละผมก็เล่น
เออเออเออ ทั้งฝีมือทั้งอะไรอย่างเงี้ยทั้งคำพูดอะไรอย่างเงี้ยพี่ คือเฮี้ยก็เฮี้ยเลยอ่ะคือพี่รับพี่รับบทเฮี้ยเหมือนพี่เฮี้ยจริงๆอ่ะเออ
ครับพี่
แล้วพี่เกตยังล้างหน้าไก่หรือเปล่า
อันนี้พี่พี่ พี่ไม่พี่ไม่ได้ด่าผมใช่ไหมพี่เปา
ไม่ด่าไม่ด่าไม่ด่า
อ๋อ
ไม่แต่แบบคือยังไงดีวะจะพูดยังไงดีวะไอ้ย่าคือกูจะบอกหมายถึงว่าคือ
คือตอนอยู่ด้วยกันทำไมมึงไม่เฮี้ยแบบนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ใช่อยู่อยู่ด้วยกันอ่ะมึงไม่มีปากมีเสียงเยอะขนาดนี้ไง แต่แต่แต่พอมาอยู่ตรงเนี้ยคือพี่ทำให้มันมีสีสันไงพี่นึกออกปะ
อ๋อ อ๋อครับพี่
เออคือถ้าผมรับบทพระเอกอ่ะพี่ก็เป็นตัวร้ายได้สมบทบาทได้ดีอ่ะนึกออกปะพี่คือพี่พี่พี่แบบได้ใจอ่ะ
อ๋อครับ
เออ ไม่ใช่อันนี้อันนี้สาระคือชมจริงๆคือเก่งจริงคืออันเนี้ยชมเลยแบบจากใจเลยคือแบบผมดูพี่เล่นผมแบบคือ
แต่ว่า
คือในประเทศอ่ะแม่งต้องคือคือพี่เกตอ่ะนึกออกปะ เออ เพราะอะไรวะพี่เป็นพัฒนาขึ้นเองเหรอพี่แบบทำให้คมแบบขนาดเนี้ยแบบเจรจาได้คุยได้เมื่อก่อนพี่ก็คุยไม่ค่อยได้ไม่หรอตอนอยู่กับผมอะอยู่สุดเทาพี่ก็เงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอะไรอ่ะผมผม เมื่อก่อนก็คุยได้ไหมมันมันมันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่อ่ะพี่เพราะสุดท้าย
อืม เออ
สุดท้ายอย่างก็ให้ตอสกับใครเขาก็ต้องตัดสินใจใช่ไหมพี่
เออ
เออแต่ถ้าเราไปคุยหรือเราไปนะมันจะกลายเป็นสับสนอะในเมื่อตัดสินใจก็เราก็ต้องปล่อยปล่อยคือยังไงอะหัวแก๊งตัดสินใจไงเราก็ต้องยอมรับอะ
เออ เออ เออก็คือก็
ยอมรับว่าถ้าผิดพลาดก็ก็ต้องผิดพลาดใช่ไหมล่ะมันออกออกเสียงอะไรเยอะมากไม่ค่อยได้
เออ ก็คือก็คือไม่ได้พูดอะไร ถูกต้องไหมแต่พอมาไดมอนด์เฮดเนี่ยก็คือเหมือนว่าพี่เองก็ต้องเป็นตัวนำใช่ไหมกับตั้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ครับพี่ ใช่ใช่ครับก็มีก็ปรึกษากันส่วนมากก็กับตั้มกับผมนั่นแหละสองคนแล้วเออพี่อย่างนี้ว่ะบางทีก็มีอะไรกันเครียดแบบแล้วก็คุยกันสองคนอาจจะมีภูมิด้วยคนหนึ่งคอยช่วยอะไรเงี้ยพี่
อ๋อไอพวกไอไอตั้มไอภูมันคมอยู่แล้วไงถูกปะล่ะมันเก่งมันเก่งเออแต่พี่แต่พี่ตัวพี่เองพี่เก่งขึ้นเยอะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ผมแบบผมแบบยอมยอมยอมรับเลย
ครับพี่ก็ น้องๆมันน้องๆมันก็อยู่กันเยอะเนาะถ้าถ้าเราไม่ทำเหมือนกับก็ปล่อยให้น้องๆมัน
อ่าอ่า
ผมมองว่า ผมมองว่าอย่างนี้การแข่งขันมันมันสูงอ่ะพี่ถ้าเรายิ่งปล่อยหรืออะไรหลายๆอย่างลงไปอ่ะมันก็ทำให้เราถอยหลังขึ้นถอยถอยหลังลงไปอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืมผมมองว่ามันมันก็ต้องเดินหน้าตลอดอ่ะ
อ่า
ต้องสวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับแต่พี่ก็ไม่ท้อเนาะพี่โดนแดงโดนอะไรไปพี่ก็ไม่ท้อเนาะพี่ก็แบบ
อืม โอ้ใช่พี่มัน
มาเล่นต่ออีก
มันโหเชื่อไหมตอนผมโดนไปแรกๆผมแบบเป็นห่วงแบบห่วงแก๊งห่วงอะไรแต่ว่าก็เห็นตามมันทำได้อะไรได้ก็โอ้โหมัน
เออเออ
ก็ก็ดีขึ้นอ่ะพี่แต่ว่าเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงจริงๆอ่ะ
เออถ้ามึงในมอง
กลับมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมเหมือนไปพักผ่อนอ่ะตั้งแต่ที่วัดสุดเทาผมไม่ได้พักเลยนะ
มึงมองในมุมแกอะ อ่า
ไม่ได้พักเพราะตอนที่ผมจำได้ตอนสุดเทายุบไป
อ่า
ตอนมาเล่นโอดินกัน
เออ
ผมก็ยังเล่นอยู่วัด
เออ
พอเสร็จตอนที่เฮียหมัดไปทำ
เออ
ผมก็
ตอนสุดแล้วไงพี่ไปอยู่ไหน
ก็อยู่ใช่ใช่ก็ก็ยังผมก็ยังเล่นอยู่เพราะว่าพี่พี่เพราะแฟนผมมาเขาเล่นออควีน ผมก็เป็นประชาชนผมก็ฟาร์มรอเพราะว่าตอนที่สูตรเทาเล่นอ่ะ
อ๋อเหรอ
ไอ้ตอนที่สูตรน้ำเงินยุบผมก็ยังเล่นเล่นนั่นอยู่แหละยังเคลียร์ก็อย่างที่บอกผมมาเคลียร์หนี้ไง
อ๋อ
ไม่งั้นอ่ะจำได้ไหมถ้าถ้าไม่เคลียร์น้องทุกคนก็คือจะโดนใบหมดทุกคนเลย
เออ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 
คือที่จะจะโดนไม่มี whitelist เล่นอ่ะ ก็มานั่งเคลียร์นั่งตามนั่งอะไรเสร็จสุดท้ายก็มามากับนั่นแหละมาเล่น
อืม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 
เคลียร์นู่นจบก็มาเล่นที่นี่แบบเต็มที่ละ
อืมอืมอืม
มานั่งตามอยู่อ่ะพี่ตามไอ้เขียวด้วยสุดท้ายอ่ะคนสุดท้ายไอ้เขียวจำได้เลย
แต่แกเต็มที่จริงนะแกแกแกเต็มที่จริงนะ ไอ้เขียวเสียไม่ได้นะ
ตอนนั้นพี่เกดเป็นคนถือสล็อตไว้คนท้ายไงพี่
ใช่
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นคนที่เคลียร์คือออกหมดแล้วไงพี่
อืม ใช่ผมมานั่งเคลียร์นั่งอะไรไม่งั้นผมจำได้เลยเขาเขาเอาโดนใบหมดทุกคนอ่ะคือบิดก็คือโดนทั้งแก๊งอ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นบิดเรื่องเรื่องบอลปะ
ไม่ใช่เรื่องบอลพี่ที่ไปกู้มาสองร้อยเอ็มที่ไปตีกับ NTR ไง
อ๋อเข้าใจละ
กู้ดูไว้มาไง
คุณคุ้นอยู่คุณคุ้นอยู่
แล้วก็มานั่งเคลียร์คือถ้าสมมติว่าปล่อยผ่านแล้วดอกมันขึ้นเป็นแบบ โหอาทิตย์ละเท่าไหร่อ่ะมันขึ้นเยอะอ่ะ ก็นั่งเคลียร์นั่งทำนู่นนั่งทำนี่เก็บ airdrop บ้านตอนที่ตอนแรกอาจจะหยุดแล้วแล้วก็เลยแบบเอาเอา airdrop บ้านที่แบบเอ้ยไปเล่นบ้านกันดีกว่าชิงบ้านเพื่อที่จะเอาของ airdrop ไปขายให้ได้เงินมา ก็เลยก็ไปกันก็ไปกันยี่สิบกว่าคนอ่ะจำได้ว่าเนาะที่ไปกันตอนนั้นอ่ะ
โอ้โห
ไปไปป่ะไปดิ
จำได้จำได้จำได้พี่จำได้
เออแต่ก็ได้มาก็ยังได้ airdrop ได้เออใช่
เสกได้ด้วยนะ เออ
อืม
เก็บฟรีอะไรด้วยแหละแบบเราไฟก็
คือต
แต่มันนะพี่แต่มันนะเล่นเล่นที่นู่นอ่ะสนุกแต่มันเครียดอ่ะมัน
ชนะอะไรก็มัน
ตอนนั้นคือใช้หนี้ใช่ปะ
เครียดจริงพี่เปา ใช่พี่
อ๋อ
ถึงถึงเล่นที่นู่นอ่ะไม่ว่าจะเป็นสูตรเทาหรือสูตรอะไรอะมันเครียดอ่ะ
โหพี่เครียดจริงวัดแม่งแข่งขันสูง
เออ อืมจำได้ไหมผมไปกดเงินหน้าแลนเขียวพี่เปาน่าจำผมได้มั้ง
ผม อืม โดนดิ
กดเงินหน้าแลนเขียวแล้วก็ไปนู่นอ่ะไปอยู่กันบนเคนอ่ะที่โดนโดนตกลงมาจากตึกอ่ะ
สองหมื่น แล้ววันนั้นตัวถีบ
โดนพี่เปาถีบอ่ะ
ฉากถีบพี่อยู่ป่ะวะ
เออ
จะจะอยู่ดิ
พี่แคทอยู่ป่ะ
ผมก็อยู่ไง
พี่ อยู่อยู่กันหมดอะพี่โดนพี่เปาถีบกันอะทีละคนอะ
<laughs>
ผมก็อยู่ไงพี่
ใช่เหรอพี่ เยี่ยไม่เอากูสุดเกินไอ
พี่
ฉากเคนเหลืองอ่ะ
พี่ชายพี่
จริงพี่คุมทงคุม
ไอ้โค้ชโค้ชไปเดี๋ยว
ว่า
ถุงอะไร
ครับน้อง
ว่าว่า
กันพักหนึ่งอ่ะเล่นกันโอ้โหพังเลยอ่ะ
เซ็ตเซ็ต เซ็ตเซ็ตเป็ดครบเซ็ตมันเท่าไหร่อ่ะพี่
ไอ้เหี้ยผมร้องไห้อ่ะ วันนั้นอ่ะผมต้องแบบผมร้องไห้เลยอ่ะผมแบบ
ฮะ
แฟ
จริง
ปิดกล้องเลยอ่ะ
อะไร
ไอ้เหี้ย
แฟชั่นเซ็ตเป็ดครบเซ็ตมันเท่าไหร่อ่ะ
อืม
ไม่รู้อ่ะพี่ไม่เคยซื้อเลย
คือ คือถ้าพี่ตายเพราะว่าแต่สุดท้ายปล่อยพี่แล้วพี่ฆ่าฆ่าน้องๆอย่างเงี้ยโอ้โห
พี่บีมครับสวัสดีครับพี่บีมสวัสดีครับ พี่บีม
งอมเป็นผมผมก็งอมถ้าผมเป็นพี่เปาอ่ะ
พี่บีมสวัสดีครับ
กดดันมันเยอะอ่ะ
มันมันส่งมาไงมันส่งมามันก็ต้องเล่นไงแต่ว่าวันนั้นมันเหมือนแบบเราแพ้ทุกอย่างแล้วไงตั้งแต่ สมัยได้ไอ้ย่าที่เอารถนั่งรถโลไปแล้วไปไปโรงแรมเขียววิ่งไปเสิร์ฟเขาอะเนี่ยนั่นแหละ
อ่าใช่ใช่ใช่
สองร้อยสี่สิบโล
เออไอ้เหี้ยโคตรบ้า
ผมอ่ะ อืม แต่เอาตรงนะตีกับดูไว้มันนะพี่มันมากนะ
มันมันมัน
เออตีกับเขามันอ่ะคือตีกันตลอดเวลาเข้าเมืองมันตีเข้าเมืองมาตีเพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าแพ้อ่ะแต่เราก็ก็เล่นอ่ะส่วนเขาก็
ใช่ใช่ ตอนเช้าไงที่ผมกับพี่เกตเข้ามากระทืบเขาคาแลนด์อะ
เออเข้ามาตี
<laughs> คืออย่างมันอะ
เออใช่
เจอแก๊งไหนเหนื่อยสุดวะไอ้ไอ้แก๊งแรกที่เราเจอกูจำได้เลยนากาใช่ไหม
ใช่พี่นากา
เอ่อนากาแล้วก็ BC
นานากา นานๆที่เจอกัน
น่าเจอตอนถ้าสูตรน้ำเงินน่าผมไม่ทันแล้วไงสูตรน้ำเงินน่ะน่าจะเป็นพวก เอ็น ทีอาร์
อืม
ป่ะที่หนักๆอ่ะ
โหนากาเสร็จแล้วก็มาบีบีซีนี่จะจะเป็นเรื่องไอ้ดอมผมจำได้ที่เรื่องถีบรถโมทรงโมไซค์อะไรกันที่แลนด์นั่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
โหที่ไปอันนี้กันอ่ะแล้วก็ตอนหลังโอ้โหก็หนักอ่ะเจอกับบีซีก็หนัก
เออ BC หนักสูตรน้ำเงินใช่ไหม บีซีอ่ะ
ใช่พี่ ตั้งแต่ที่มันไล่ไล่ไอ้สายฟ้าไปเปลี่ยนสูตรตั้งแต่เบล เบลเก่าแล้วอ่ะ
ดีตอนนี้ก็หนักตอนกากินังนี่
โอ้โห
ไอ้เฮียที่ไอ้สายฟ้าอาวุธหายอ่ะ
หนัก ใช่พี่ไอจังหวะสายฟ้าอาวุธหายอ่ะมันเป็นจังหวะที่
เฮีย จังหวะที่มันจะขึ้นรถแล้วปะ
ผม ตอสเออนั่นแหละแล้วมันแบบมันโอ้โหจังหวะนั้นแหละผมก็ไล่
เออ สภามันอะไรสักอย่างอะแหละเออ
ไอ้ตรงนั้นเลยไอ้ตรงไอ้ตรงเลยน้ำเลยน้ำไอ้เลยนะเลยอู่ไปหน่อยอ่ะตรงนั้นอ่ะนิดเดียวอ่ะไม่งั้นนะ พลาด พลาดจริง ไม่งั้นอาวุธไม่หายหรอก
ที่สภาไปรับอะแล้วแบบสภาก็พยายามช่วยแล้วอะช่วยไม่ทันอะแม่งลากไปเลยอะ
อืมแต่ส่วนเท้า
โอ้ยตอนตีตีกันเจ็ดโมงอะ
<laughs> ใช่พี่
เจ็ดโมงเช้าอะผมนอนอะจำได้ตีกับไอ้เฮี้ยบึกนี่แหละ ไอ้เฮี้ยบึกไอ้เฮี้ยเบิดนี่แหละสองตัวนี่แหละ
เออ ไงไงตีโอ้โหไม่เอาเราไปแลบอ่ะเนาะ
อืม
แลบโหอยู่แลบอยู่อะไรกันยับ
ฝึกบูทให้อยู่เลย
จำได้เลยอ่ะแล้วก็เล่นเล่นกับถ้าเล่นกับบีซีพี่เปาก็น่าจะอยู่ว่าตรงแลนแดง NTR
จำได้ตอนที่มีเต่ามาซีไอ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 ชอปเปอร์มามีไอบางที่บางไอบอลไอบอลมาที่เราที่เราชนะไง
โอ้โห อ่ะ อ่าใช่ อ่าใช่นั้นชนะไฟมาจัด
ไอที่เป็นเนินใช่ปะล่ะตีกันในรูอ่ะเออ
ใช่ครับ ใช่
อันนั้นมัน
อันนั้นเป็นฟ story ไอ้นี่เลยป่ะ story ทิ้งตอสอะสุดท้ายไอ้ที่ตอสกับไอบอลป่ะที่เล่นไฟกันโอ้โหแต่นั้นไฟหนักจริงเล่นกันแบบพังกันไปข้างเลยอะ
หนักหนักหนัก หนักพี่หนักตอนนั้นน่ะหนักหนักจริง
อืม
แบบแบบ แบบมันอะมันก็มันแหละแต่มันก็เหนื่อยแหละเครียดอยู่ที่วัดอะ
จริงจริงมัน มันเครียดจริงมันเล่นมันมันเรามาเล่นเกมแต่อยู่นี่รู้สึกมันเล่นเกมก็ได้แต่ถามเครียดไหมมันก็มีบ้างอะพี่แต่มันไม่ได้กดดันถึงขนาดนั้นอะ
อืม
ที่นู่นมันกดดันจริงๆกดดันมากเลยอะ
ใช่ที่นู่นมันกดดันพี่แต่ที่นี่มันแบบผมมองว่าที่นี่มัน
อืม
มัน soft ลงแล้วก็มันก็มันก็คุยได้ในหลายๆเรื่องมันไม่มันไม่เคร่งเท่าไหร่ แต่ถ้ามี story ก็สุดเหมือนกันนะพี่กับผมอะพวกพี่กับพวกผมอะอืม
อืม ใช่ <laughs> ไอ้ตามมาพี่เปาผมก็จำได้พี่มันก็เนาะตามบทตามมันนั่นแหละตามตอรี่อ่ะใช่ไหมล่ะ
ไม่ติดไม่ติดผมผมเคยไม่เคยไม่ได้ติดเลยแต่ว่าผมมาเล่นกับพวกพี่อะมันก็มันก็เครียดกันทุกคนแล้วแหละมันก็แบบมันก็นั่นแหละ ตอนนี้มันก็ยังดีๆกันอยู่ไงแต่ถ้าไม่อยากถ้ามันปะทะกันขึ้นมาก็มันไง
เนาะพี่
เออใช่ครับ
แต่ปีที่แล้วเราปะทะกันหนักหนักมากละหนักหนัก
พี่เหนื่อยไหมผมถามจริง
เหนื่อยดิพี่ทำไงได้พี่รู้ไหมตอนที่แจ็คมา คือแบบเฟซบุ๊กตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีคือตีตลอดจะตีแบบต้องเตรียมพร้อมตลอดอ่ะ
เออ
คือแบบต้องพร้อมตลอดตอนที่แจ็คอยู่อ่ะเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีอีกแล้ว พอแจ็คไปก็ ก็ได้ก็พักอยู่แต่เดี๋ยวถ้าแจ็คกลับมาก็คงได้ตีอยู่อีกมั้งเนี่ย
ไอ้แจ็คกลับมามันต้องมารันอยู่แล้วพี่มันต้องได้ตีอยู่แล้วแต่ก็ไม่รู้จะ
ใช่พี่แจ็คน่าจะมาเดินเดินแถวๆนี้แหละพี่
มันจะมาเดินเดินอะไรแถวๆนี้ไปต้องสองเดือนมันก็กลับมามันไม่มันจะกลับมาแล้วใช่ปะล่ะ
ใช่พี่ก็เห็นบอกกับบอกกับนี่อยู่บอกกับตั้มอยู่
เห็นผมเห็นมันว่ามันเข้าเมืองอยู่ เออ
อืมอืมนั่นแหละเอาไว้แบบนี้แล้วของพี่มีแผนจะแบบมีตีกับใครมั่งไหมพี่เปา
ไม่มีครับไม่มี
เราไม่ตีแบบเรียกฟงเรียกไฟน้องๆมาอะพี่
ไม่มีพี่ไม่มีไม่มีพี่ไม่มี
ฟาร์มอย่างเดียวมันจะเปื่อยนะจริง
ยัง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 
ๆหรือว่ารอแบบว่าเก็บไว้ อิ่มๆแล้วก็มาแบบกระทุ้งกระทุ้งท้องพวกผมเปล่า
ไม่มีพี่เราแบบเราแบบชิวๆไม่ถ้าน้องผมไปหลงไปแหลมอะไรอย่างเงี้ยพี่บางทีก็ไม่ตั้งใจอืม
เข้าใจพี่
แต่ก็เข้าใจละตามเกมเข้าใจละตามเกมตามเกมเข้าใจ
มันก็ ใช่ครับ แต่ช่วงนี้พี่เปาก็ไอ้นี่เหมือนกันนะก็คุยก็อะไรตลอดนะเมื่อก่อนพี่เปาก็ไม่ได้คุยนะ
ก็คุยบ้างพี่มันผมไม่อยากแหลมเยอะไงเพราะบางทีเราไปพูดเยอะแล้วมันจะแบบมันจะไม่เกรงใจเดี๋ยวมันจะติดเกรงใจกันไงผมก็ไม่ค่อยพูดอะไม่ค่อยอยากอธิบายอะไรมากมายครับ
อืมอืม
เล่นให้มันแบบปล่อยไปตาม story ดีกว่าเดี๋ยวไปเบรกเดี๋ยวไปอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่าเข้าใจพี่
ก็พี่ไม่สังเกตเหรอบางที เด็กผมน้องผมแหลมผมก็ต้องรับจบให้เห็นปะล่ะกี่กี่ครั้งก็ล่ะ
อืม เข้าใจพี่มันก็เหนื่อยผู้ใหญ่อะเนาะ
เออผมก็เออ ขอโทษจบให้ เออหวยออกกูที่ไม่ที่ไม่ตีอ่ะที่ตอนนั้นที่ไอ้แจ็คจะตีแล้วผมแบบผมไม่ตีอ่ะใช่ไม่ตีแล้วแหลมทำไมเออพี่ขอโทษถ้าถามพี่เปาเลยจะจบไหมที่ก็ยอมจบให้เนี่ย
อืมเพราะ อืม
ใช่
ถ้าไม่แหลมมันก็ก็ไม่ตีกันอ่ะจริงไหมล่ะพี่
ใช่พี่ใช่ใช่
ต่างคนต่างอยู่อะเนาะ
ใช่พี่
อืม
แล้วพี่แหลมไหม
ไม่แหลม ผมไม่แหลมเลยผมสั่งน้องห้ามปล้นเลย ห้ามแหลมห้ามอะไรเลย
อืม
พี่เปาเคยโดนปล้นปะโจรมันดุนะที่เนี่ย
ไม่ไม่เคยไม่เคยไม่เคยพี่ไม่เคย
ถือว่าดีอะเสียไม่ได้ก็น่าจะไม่โดนอยู่แล้วละมั้ง
อืม อืมผมไม่เคยผมไม่ค่อยไปไหนผมไม่ค่อยไปอะไรอะไรยังไงพี่ อืม
ผมจะแหลมใครพี่เปาผมไม่ได้แหลมใครอยู่แล้ว จริงไหมล่ะ
เด็กเด็กเด็กพี่แหลมไหมพี่คิดว่าพี่คุมคนในแก๊งพี่ได้ไหมอันนี้ผมแบบถามไม่เฉย
ถ้าคุยแบบจริงๆผมมองว่ามันสี่สิบคนอ่ะมันคุมได้ไม่หมดหรอกพี่
ไม่ได้หรอกอืมอืม
ใช่แต่แต่ถ้าเราวางมาตรฐานที่แบบคือมึงต้องเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยมันมันก็ยากอ่ะแต่มันอยู่ที่นิสัยของของของเด็กจริงๆอ่ะพี่เปา แต่อยู่ที่ว่าเราจัดการกับมันยังไง ถ้ามึงแหลมแต่ผลกระทบ ผลกระทบของที่มึงทำอ่ะมึงต้องมึงต้องเสียอะแต่ถ้ามึงแหลมไปแล้วถ้ามึงไม่เสียไม่รู้สึกอะไรอะไรไม่เสียอะไรสักอย่างอ่ะก็เท่ากับ เหมือนกับพ่อแม่แบบเลี้ยงเลี้ยงลูกตามใจอ่ะพี่ครั้งนี้ครั้งนี้ไม่ไม่ตีครั้งหน้าก็ไม่ตีเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็มันก็ต้องสั่งสอนอ่ะจริงไหมล่ะอย่างน้อยเออมึงก็ต้องเสียอ่ะถ้าสมมติมึงไปมามึงโดนสิบเอ็มมึงก็ต้องออกอย่างน้อย สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้หรืออะไรก็ได้ถ้าไม่ได้เยอะต้องให้มันรู้อะว่ามึง เหตุผลเพราะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอันนี้ไปถึงแก๊งพี่
แต่ ใช่พี่หมายถึงแก๊งผมอะถ้า
อ๋อนึกนึกว่าแก๊งผม
หมายถึงแก๊งผมพี่ถ้าถ้าไอ้ใครแหลมอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอย่าง
เออ
อ่าเข้าใจพี่
อืมแต่เมื่อก่อนไอ้ฟิกมันมาแหลมบ่อยเลยพี่เห็นปะ
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่มาแหลมแล้วไง
แล้วพี่คุม
เพราะมันมันโดนไง
ที่
คุมเด็กพี่ไง
มันโดนด่า
ผมก็พยายามคุมเด็กผมพี่ด่าไหมพี่ด่าเด็กไหมเวลาเด็กพี่
ใช่ ด่าพี่ผมด่าหมดเลย
เหรอ
ด่าด่าด่าคือด่าจริงๆอ่ะเล่นก็คือเล่นกับน้องอะไรเงี้ย
อ่า
อืม มันก็ด่าแหละถ้าทำผิดจริงก็ก็ด่าถ้าไม่มาก็ด่า
ของพี่คนขายบ่อยไหม
ใช่ ขาดบ่อยไหมผมมองว่าบ่อยนะพี่ บ่อยนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะบ่อยนะ
ตอนนี้แก๊งพี่ซีกี่สล็อตถามได้ไหม
สามสิบเก้าครับ
สามสิบเก้าสามห้าได้ไหมทุกวันอ่ะสามห้าสามสี่ได้ไหม
ได้พี่ประมาณนั้นแหละ
โอ้เยอะอยู่นะ
ประมาณนั้นประมาณประมาณสาม สามสี่สามห้าสามหกอ่ะไม่เกินเนี้ยแหละ เพราะไอ้ตั้มภูมิสองคนมันก็ติดงงติดงานอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันมาได้ตลอดไงแต่ถ้าไม่มีอะไรมากมายมันก็
อืม
มันยุ่งยุ่งอยู่อ่ะพี่
เข้าใจพี่เข้าใจมันก็ไปทำงานของมันแหละ
ใช่พี่
อืมอืมอืม get ฟรีพี่ get get get
แล้วอย่างของพี่นี่คือเด็กๆนี่คือแบบ ตอนนี้ใครคุมอ่ะพี่ก็คือหมึกเหรอหรือว่าตอนหรือว่าแบบยังไง
ก็ช่วยๆกันดูพี่ก็จะมีตอสคุมหมึกหมึกด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ย ก็มีผมเป็นแบบผมก็คอยประคองเฉยๆพี่ผมไม่ได้ออกคำสั่งอะไรมากมาย
อืม
แล้วตัวตัวพี่อ่ะพี่คุมคนเดียวเลยเหรอเอาไอ้ตั้มมาภูมิใช่ปะ
อืม ไม่อ่ะก็มีมีตั้มมีผมนะช่วยกันแบบถ้าตัดสินใจอะไรก็คือต่างคนต่างถามกันอ่ะ
ได้ได้ได้
เออไม่ไม่ได้แบบว่า ตัดสินใจก็ตามอ่ะ
ไอ้ย่าไอ้ย่ากูไปด้วยย่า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 
ไปไหนกันพี่เปาอ๋อ
ครับพี่ครับพี่
ได้ได้ได้ธนาคารได้ธนาคารครับพี่เจอกันครับพี่เจอกันครับสวัสดี
ธนาคารเหรอพี่ ได้ได้ครับพี่เปาครับ
ครับพี่ชาย
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชาย
อ๋อพี่เปาไม่เอาไอดีมไปด้วยเหรอ
เดี๋ยวมาดิมเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดิม
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเจอกันครับพี่เกตเจอกันครับพี่
ครับพี่เปา